มันขึ้นไม่ได้
ได้พี่พอสขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ยืนตรงนี้นะ ปล่อยรถลงมาเลยว้าว บึนโอ้โห ลงท่อไปแล้วสีดำสีดำโอ้โหสีน้ำเงินสีน้ำเงินนี่ โอ้โหเยอะมากเยอะมากโอ้โห เอาหมดเลยเหรอ โหบ้านหลังใหญ่แน่ๆเลยคราวนี้เนี่ยโหเลือกสีเขียวแล้วโอ้ยเอาหมดเลยเหรอ เฮ้ยใช้พลังเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปดูดิว้าว
Yes, DJ.
Peekaboo. ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
พี่พอสครับดูตัวนี้ดิโอ้โห นี่มันคือตัวอะไรอ่ะเฮ้ยยักษ์เขียวดูดิโอ้โหเป็นโครงเหล็กใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้หม่าม้าจะพาพี่พอสไปฮาร์เบอร์พัทยานะพี่พอสพร้อมไปยัง
ไปแล้ว
Let's go โอ้โหเด็กๆนี่มันอิฐบล็อกสีสวยงามมากเลยอะมีหลายสีเลยอะโหพี่พอสนี่มันอะไรเนี่ยแล้วบ่อบอลใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆนี่มีสไลเดอร์ตรงนี้ด้วยนะ นี่พวกเราจะขึ้นสไลเดอร์เลยขึ้นบันไดไปนะครับไปเลยพี่พอสขึ้นไปเลยนะ โอ้โห นี่เข้ามาแล้วนะครับโอ้โหสไลเดอร์สูงไหมครับพี่พอส สบายสบายนะของเด็กเล็กนะครับ ไปเลยนะครับ ลงไปเลยว้าว เบาๆหรอ พี่พอสนี่มันอะไรเนี่ย อุ้ย มียางรถเต็มเลยครับแสดงว่าเราจะต้องสร้างรถใช่ไหมแล้วเราก็เอารถของเราที่สร้างไปแข่งบนรางนี้ครับเพื่อนๆพี่เฟียสมาช่วยกันต่อรถเร็วนี่ไงรถพี่เฟียสเสร็จแล้วครับ นี่ไงเด็กๆมีเลโก้หลายสีให้เราเลือกเลยนะเราจะต่อรถเป็นสีอะไรพี่เฟียส โอ้โหพี่เฟียสใส่สีชมพูเข้าไปอีกนะมันจะได้เท่ๆใช่เปล่า พี่พอสมาดูนี่ดิสไลเดอร์ slope สูงมากเลยครับเราจะต้องขึ้นตรงนี้พี่พอสขึ้นบันไดมาครับ
มันขึ้นไม่ได้
ได้พี่พอสขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ยืนตรงนี้นะ ปล่อยรถลงมาเลยว้าว อะไรเนี่ยเอาอีกเปล่าเอาอีกเปล่า เฮ้รถพี่พอสเท่มากเลยนะเนี่ยไปเลยอีกรอบหนึ่งไว้ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยเฮ้ยล้อหลุดเลยอ่ะ ว้าว โอ้โหพี่เฟียสสร้างรถเสร็จแล้วเหรอนี่มันรถอะไรอ่ะ
รถบัว
อ๋อรถทหารหรือเปล่าเนี่ยรถเหมือนรถแมคโครเลยพี่เฟียส ไปเลยวูนโอ้ รถติดรถติดรถติด บึนโอ้โหลงท่อไปแล้วไหนมาดูกันดิเฮ้ยเลโก้หล่นแล้วอะ เป็นไงบ้างพี่โฟล์ครถพี่โฟล์คใกล้เสร็จยังครับ
ใช่แล้วครับ
โหกำลังตกแต่งให้มันสวยงามอยู่ใช่เปล่า
ไม่ส่งล้อเลยนะมา
เฮ้ยพี่พรนี่มันรถบรรทุก6 ล้อนี่นะโอ้ มาพร้อมยังโอ้ยโอ้ยเอ้าทำไมรถมันคว่ำอย่างนั้นล่ะเนี่ย โอ้ยน่าสงสารรถจังเลยอะคว่ำหมดเลยพี่พร
แตกเลย
นี่มันอะไรเนี่ยเลโก้ยักษ์เพื่อนๆโหปลอดภัยมากเลยนะคะเพราะเขาทำมาจากโฟมไม่หนักนะคะ พี่โฟกมาช่วยหมาม้าสร้างบ้านดีกว่านะเฮ้ยเฮ้ย กำแพงตกใส่แล้วครับนี่ โอ้โหพี่โฟกเลือกมาหมดเลยเหรอ ว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย มาขนเลโก้ยักษ์ไปสร้างบ้านกันดีกว่า โอ้ยน่าจะขนไม่พอนะเพราะเราต้องสร้างบ้านหลังใหญ่อยู่นะพี่โฟก ไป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  <laughs> ตกแล้วอ่ะ
ต้องยก
พี่โฟกมาว่าเราสร้างตรงนี้ดีกว่าไหมเราจะได้ไม่ต้องเคลื่อนอิฐไปมานะพี่โฟกนี่ดูครับเพื่อนๆอิฐบล็อกหลายสีเลย
เราจะทำโรบอทก่อนไม่เราสร้างบ้านดีกว่า
อ่ะช่วยกันต่อเลย โอ้โหสีเขียวสีเขียวโอ้ยเยอะมากสีดำสีดำโอ้โหสีน้ำเงินสีน้ำเงินนี่ โอ้โหเยอะมากเยอะมากโอ้โห
สีเหลือง
เอาหมดเลยเหรอโหบ้านหลังใหญ่แน่ๆเลยคราวนี้เนี่ย อ้าวตอนนี้พวกเราได้กำแพงบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆแต่บ้านยังหลังใหญ่ไม่พอไปพี่โฟกเอาลงมาอีกไหม โอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ขนออกมาหมดเลยเหรอ นี่นี่เอามาให้หมดเอามาให้หมด ว้าย เป็นยังไงบ้างตอนนี้บ้านเลโก้ของเราใกล้เสร็จหรือยังอ่ะโอ้ยอีกเยอะเลยนะเนี่ย มาพี่เฟียสเข็นรถเข็นมาเลยเราจะต้องไปขนเลโก้อีกเพียบเลยนะพี่เฟียส นี่ลากไปเลยครับลากไปเลยมาแล้วนะคะผู้ช่วยของเราพี่เฟียส
นี่
น้อยระวังระวังนี่เห็นไหมเห็นไหมโอ้มาหมดแล้วมาหมดแล้วไปไป โอ้โหเฟียสเลือกสีเขียวแล้วโอ้ย โอ้โห โอ้เยอะมากเลยพี่เฟียสเอาหมดเลยเหรอ <laughs>
เปียดเปียดเปียดแป๊บนึง
ตอนนี้บ้านพวกเราถึงไหนกันแล้วเนี่ย ฝั่งนี้ยังไม่ได้กำแพงเลยครับพี่โฟล์ค โอ้โห พอยังพี่เฟียสมาว่าช่วยกันสร้างก่อกำแพงกันก่อนดีกว่าไหม มาช่วยกันสร้างเลยนะครับก่อกำแพงเลยนะ ใส่หรือยัง ได้ยังพี่โฟล์คใกล้เสร็จหรือยังโอ้โห นี่ดูเพื่อนๆบ้านเราเริ่มเสร็จแล้วนะครับนี่ไงนี่ประตูทางเข้าใช่ไหมครับ โหเข้ามาแล้วนะครับมีบันไดด้วยนะเพื่อนๆดู โอ้โหพี่เฟียสช่วยกันแล้วใกล้เสร็จแล้วบ้านของเรา โอ้โหพี่เฟียสนี่มันอะไรเนี่ย อุ้ยโอ้โห บ้านอะไรอ่ะบ้านเลโก้เหรอครับโหข้างในมีของเล่นเด็กด้วยเพื่อนๆ มาพี่เฟียสไปขนอะไรมาอีกเนี่ย
ใครเอา
โอ้โห
อะไรเข้าไปในบ้านอ่ะ
เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วขนอะไรมาอีกเนี่ยเฮ้ยบ้านเลโก้ ตายแล้วโอ้โห มาเด็กๆเป็นยังไงบ้างบ้านของเราใกล้เสร็จหรือยังอ่ะ
พี่ฟุกจะแอบฝังใช่ไหม
เฮ้ยทำประตูเหรอ เดี๋ยว นี่เราปิดประตูแล้วมีเด็กอยู่ข้างในหรือเปล่าวะ
มีครับ
ไหนแล้วประตูมันเปิดได้ไหมพี่โฟก
ประตูเปิดได้ครับก็คือชกเลย
อ๋อต้องชกประตูออกมาเหรอเฮ้ยบ้านเลื่อนได้ด้วย
ยังไม่เสร็จ
โอ้ นี่คือประตูบ้านของเราใช่ไหม
ยังไม่เสร็จแป๊บ
อ๋อเอา แล้วเราจะเข้าออกยังไงพี่โฟก อ๋อต้องใช้พลังเหรอโอ้ยเฟียสลงมาแล้วโอ้โห อะไรเนี่ยยังไม่ทันสร้างประตูเสร็จให้เลยอ่ะ
เดี๋ยวจะปิดประตูแล้วนะ
อ้าวพี่โฟกจะปิดประตูแล้วเหรอ อ๋อตอนนี้เวลากลางคืนแล้วใช่ไหมครับเอ้าแล้วหมาม่าจะเข้าไปหาน้องอะหมาจะเข้าไปยังไงอะคะพี่โฟก
มาครับเดี๋ยวพี่เขาเปิดให้ครับ
เฮ้ยใช้พลังเลยเหรอเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเข้าไปดูดิ ว้าวมาขอเข้าไปข้างในด้วยคนนะ โอ้ ข้างในสวยมากของเล่นเพียบเลยอะ โอ้โหพี่โฟกนี่มันคืออะไรเนี่ย
นี่คือบันได
โอ้โหมีบันไดด้วยเอาไว้ส่องวิวใช่ไหมพี่โฟกครับพวกเราจะต้องรีบปิดประตูนะเผื่อว่าจะมีหมาป่ามานะคะเด็กๆปิดประตูแล้วปิดประตูไว้เดี๋ยวหมาป่ามันจะมากินพวกเรานะ
ครับปิดประตู มันเปิดแล้ว
เอาประตูเปิดแล้วเหรอเฮ้ยมาม่าเริ่มหิวข้าวแล้วอะข้างนอกมีอะไรกินหรือเปล่าพี่โฟก
มีครับเดี๋ยวพี่พบเอาให้
พี่พอสเราไปหาอะไรกินข้างนอกกันดีกว่าไหม เอาปิดประตูอย่าลืมปิดประตูด้วยนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวอีกข้างนึงเอาโฟกเดี๋ยวโฟกจะทิ้งมาม่าไว้อย่างนี้ไม่ได้นะ
เอาอาหารให้หมาม่า
มาม่าจะต้องไปซื้อข้าวกิน
ไม่ใช่ครับเราจะไปเอา
เฮ้ยออกไม่ได้อะเพื่อนๆตายแล้ว ทุกคนมาม่าโดนขังไว้อยู่ข้างในบ้านนะ ฮอตเฟียช่วยมาด้วย เฮ้ยนั่นใครอยู่ตรงนั้นน่ะเฮ้ยพอดมาม่าออกไปไม่ได้ช่วยด้วยครับมาม่าติดอยู่ในบ้านเลโก้คนเดียวอะ เดี๋ยวนะ
เอาไปช่วยมามา
นี่ไงเปิดได้แล้วโหพี่โฟก
ไม่ครับ
ล็อกประตูแน่นมากเลยอะ
พี่โฟกก็ให้ออกมาออกครับ พยายามออกมานะครับ